ขอคุยง่ายๆนะครับ ลองคิดง่ายๆครับถ้าเกิดคนไทยเนี่ยทยอยครับ ทยอยมีชีวิตที่ดีขึ้นมีเงินมีความสุขเยอะขึ้นมีความสุขด้านต่างๆยกระดับยิ่งยิ่งขึ้น ลองคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติ ที่ภาพรวมของประเทศไทยก็จะดีขึ้นด้วยการเงินของประเทศไทย ความสุข สิ่งดีๆต่างๆด้านต่างๆของประเทศไทย คนดี หลายคนดีประเทศไทยก็ดีขึ้น แล้วเราจะทำยังไงล่ะ ผมพูดตรงๆ ผมค้นหามาตามลำดับ คือด้วยใจด้วยใจที่ ผมเป็นคนไทยคนหนึ่ง และได้รับประโยชน์ จากการที่ประเทศไทยจะดีขึ้น ชื่นใจด้วยดีใจด้วยนั่นแหละนะครับเราก็จะเป็นคนหนึ่งซึ่งถ้าเกิดว่ามีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยด้านต่างๆผมเองลูกหลานคนรุ่นต่อๆไปเนี่ย พวกเราตัวท่านด้วยก็จะได้รับผลเสียด้วยแล้วจะทำยังไงล่ะ ที่ว่ามาเหล่านั้นถึงจะดีขึ้น และทำได้ง่าย ผมเจอคำตอบแล้วจริงๆครับ ขอโอกาสนะครับ มาชวนพวกเราเนี่ย ลองทำตั้งแต่วิดีโอหมายเลข160นี้ ไปถึงวิดีโอหมายเลข163ชื่อนี้แหละนะครับอ่ะขอคุยแบบสบายๆเลยนะครับ ขั้นที่1เนี่ย มันจะมี3ขั้นนะครับตามบรรทัดที่2เลยนะครับ ขั้นที่1เนี่ยหัวใจสำคัญของมันเลยเป็นกุญแจเลย ก็คือคนเราเนี่ย เก่งจริงๆมีคุณค่าอยู่จริงๆนะครับการศึกษาที่จัดกิจกรรมที่เหมาะสม มาให้ น้องๆตั้งแต่ก่อนอนุบาลเนี่ยผ่านกิจกรรมที่เหมาะสมเนี่ย น้องๆก็จะมีความรู้ความสามารถมีความเก่งด้านต่างๆได้ง่ายมากมันจะพัฒนาทั้งร่างกายและจิตใจทั้งสมองทั้งทักษะฝีมืออะไรต่างๆดีๆเนี่ยพัฒนาได้หมดแต่ถ้าเกิดว่ากิจกรรมมันไม่ถึง ประสบการณ์และคุณค่าสิ่งต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ถึงเป็นเรื่องปกติ แต่ ผมกำลังพูดถึง ขั้นการลองที่เริ่มต้น จากการที่ไม่ได้เสียเงินสักบาท ตามบรรทัดที่2เลย ประเด็นก็คืออะไรครับ คนเราเนี่ย มีคุณค่าอยู่แล้วแต่คุณสมบัติหนึ่งครับ ที่ถ้าไปลองเองแล้วเนี่ยไปลองให้เกิดขึ้นกับตนเองแล้วด้วยตนเองเนี่ยมันสำคัญมากๆก็คือการที่คนเราเนี่ยไปภูมิใจเอง พร้อมกับ ไปปลุกแล้วทำให้งอกงามในเรื่องของปมริเริ่มเพราะอะไรครับ ไมโครโฟนอันเนี้ย คอมพิวเตอร์นี้ ศาสนา อะไรก็แล้วแต่เนี่ย คนมีส่วน ในการไปค้นพบแล้วไปสร้างสรรค์ให้เกิดขึ้น ซึ่งการที่เราสามารถไปทำอะไรบางอย่าง แล้วเราภูมิใจได้เอง เราเริ่มมีทักษะในการสร้างความภูมิใจได้เองพร้อมกับริเริ่มสร้างสรรค์เองเนี่ยนึกภาพคุณสมบัติเหล่านี้ครับ ที่เราสามารถ มอบให้พวกเราชาวไทยไปจุดติดขึ้นมา กับตนเองได้ ในขั้นที่หนึ่งนี้ ซึ่งวิธีไปจุดติด ปมริเริ่มเองง่ายๆคืออะไรครับ คือการไปฝึก ตามชื่อเลยครับตามที่ในหน้าจอเลยไปฝึกตื่นให้ดี ฝึกตื่นได้ดียิ่งยิ่งขึ้น หลังจากที่ตื่นได้ดียิ่งยิ่งขึ้นแล้วเนี่ยก็คือตอนเช้าเนี่ย เราตื่นได้ดีหรือยัง เราสดชื่นแจ่มใสหรือยัง การตื่นนอนของเราเป็นยังไงบ้าง วันแรกอาจจะตื่นได้ไม่ดีไปลองปรับ จะนอนเร็วขึ้นจะออกกำลังกาย จะทานอาหารอย่างเหมาะสม จะปรับอะไรก็แล้วแต่ลองเขียนเป็นวงกลมไว้เลยเนี่ยเขียนเลยนะครับเพื่อให้เราตื่นได้ดีขึ้นในทุกๆวันเนี่ย เราต้องทำอะไรบ้าง โอ้โหคนที่ตื่นได้ไม่ดีเป็นยังไงครับจากนั้นครับ สิ่งที่อยากให้เสริมเพื่อปลุก ให้เกิดความภูมิใจได้เองมันเหมือนกับ คนเคยภูมิใจได้เองอะ วันแรกมันทำไม่ได้หรอกภูมิใจได้เองนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยนะแต่คนที่เคยเนี่ยก็จะรู้ว่า มันก็จริงอย่างที่ไอ้ดามันว่านี่แหละ นะครับ ไปปลุกมันจากนั้นครับ ไปปลูก ปมริเริ่ม ง่ายๆคืออะไรครับ ไปฝึกนึกให้ดี ตอนเช้าเลยตื่นขึ้นมาแล้วจะนั่งก็ได้จะนอนต่อก็ได้ทำการตื่นให้ดีพร้อมกับนึกให้ดี จากนั้นครับจดแล้วไปทำ คุณภาพและความมีพลังของการนึกได้ดีจดแล้วไปทำเนี่ย ก็จะเพิ่มขึ้นขอแค่ไปทำมัน ทำวันละ5นาที10นาทีหรือมากกว่านั้น ก็แล้วแต่นะครับ ขอแค่ลองครับ การที่เรา ไปลองจริงๆมันมีคุณภาพไปถึงระดับหนึ่งเราจะรู้ได้เอง เราจะเห็นได้ถึงความแตกต่าง เราจะเรียนรู้จากมัน ตรวจสอบให้เห็นความแตกต่างเรียนรู้จากมัน ยกระดับพัฒนาอย่างต่อเนื่อง แต่เพื่อให้ง่ายขึ้นครับ คือ ในส่วนท้ายๆก็คือฝึกที่จะเคารพรักรู้สึกดีและทำดีกับร่างกายและจิตใจของเราเองด้วย มันจะง่ายขึ้นแค่นั้นเองครับซึ่งสิ่งนี้เนี่ยถ้าไปลองทำก็จะรู้ได้เองแต่ผมบอกเพื่อให้มันง่ายขึ้นแค่นั้นเองนะครับนึกภาพครับ คนที่ไม่ได้มีคุณสมบัติของการที่เคารพรักรู้สึกดีและทำดีกับตนเองเป็นยังไงครับ ทั้งหมดไม่ใช่เชื่อผมนะครับ ต้องไปนึก ไปจดและทำเอง หลังจากที่ ไปฝึกตื่นได้ดีแล้วจริงๆถ้าไม่ได้ฝึก มันก็ไม่ได้ ประเด็นสำคัญมีอยู่แค่นั้นเองครับ ถ้าให้ผมพูดตอนนี้คืออะไรครับผมเคยเห็นจริงๆนะครับคริสเตียโน โรนัลโดเนี่ย ไปดูประวัติเขา เริ่มต้นคือผมเห็นฉากในวิดีโอสั้นๆเนี่ยเป็นฉากที่โรนัลโดยิ้มแต่เขาผอมแห้ง แล้วเขากำลังน่าจะกวาดหรือทำความสะอาดถนนอยู่อะ แต่คือผมจำแต่หน้าเขาเห็น2รอบนะครับ แล้วเขากลายเป็นนักฟุตบอลได้ยังไงไปดูประวัติลิซ่าแบล็คพิงค์นะครับ ไปดูประวัติอาจารย์เฉลิมชัยทั้งหมดครับ ถ้าเราไม่ไปเจอประสบการณ์สำคัญผมพูดเพื่ออะไรครับ ลองไปนึกได้เอง เราจะไปผ่านประสบการณ์สำคัญอะไร ให้ภูมิใจได้เอง ให้รู้ได้เองว่า เราทำได้ดียิ่งขึ้น จุดเปลี่ยนของมันคืออะไรครับ คือ ไม่ได้นึกให้ดี ไม่ได้ไปจดแล้วทำได้นานถึง6เดือน ถ้าใครได้ไปฝึก ตื่นได้ดี นึกได้ดีจดแล้วทำได้นาน6เดือนปัญหาเลยครับนึกอย่างเดียว แต่ไม่ได้ไปจด แล้วไม่ได้ไปทำ อยากให้ฟังวิดีโอนี้ซ้ำครับ อยากให้นึกภาพที่ผมเนี่ยกำลังขอร้องท่านอยู่ ว่า ให้บอกต่อแนะนำวิดีโอนี้ให้หน่อย จะบอก ปีละครั้งก็ได้เดือนละครั้งก็ได้ สัปดาห์ละครั้งก็ได้วันละครั้งก็ได้แต่ถ้าบอกครั้งเดียวแล้วเลิกเนี่ยมันก็จะ โอกาสที่จะไปถึงพวกเราก็จะน้อยมากถามว่าการที่บอกต่อวิดีโอนี้ไปเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นมาบ้าง มันจะเป็นอย่างนี้ครับ คนเราจะเข้าถึง จะไปสัมผัส สิ่งดีๆด้วยตนเอง แล้ว จุดสำคัญของมันก็คือการที่เราไปเจอสิ่งดีๆแล้วเรามาคุยกัน มาแลกเปลี่ยนกัน กลายเป็นกลุ่มที่ดีขึ้นเป็นครอบครัวเป็นหน่วยงาน เป็นสังคม เป็นหมู่บ้านตำบลอำเภอ เป็นชุมชน ที่ดียิ่งยิ่งขึ้น พลังของทีมเนี่ย มันมากกว่าทำคนเดียวผมไม่ได้บอกว่าให้ทุกคนมารวมทีมกันนะครับแต่ผมบอกว่าการที่บอกต่อวิดีโอนี้ไป จะเป็นปีละครั้งเดือนละครั้ง สัปดาห์ละครั้งหรือวันละครั้งเนี่ย จะช่วยเพิ่มโอกาส ให้บางคนได้มาเจอกัน แล้วสร้างสรรค์สิ่งต่างๆได้ดียิ่งขึ้น แต่ วิดีโอไม่ได้มีอยู่เท่านี้นะครับ ถ้าย้อนกลับไปดูวิดีโอที่หมายเลข159ผมไม่ใช่นักพูดไม่ใช่ยูทูบเบอร์ พูดไม่เก่งครับ แต่การที่บอกต่อวิดีโอนี้ไปเนี่ย ปีละครั้งเดือนละครั้ง สัปดาห์ละครั้งหรือวันละครั้งเนี่ย จะเพิ่มโอกาสให้ พวกเราทั่วไทยเนี่ย ได้ลองครับ การที่มีบางคนเนี่ยมาร่วมกัน มาร่วมฝึกร่วมซักซ้อมร่วมทดลองอะไรบางอย่างจะเกิดการสร้างสรรค์สิ่งดีๆได้มากมาย ผมขอเสนอครับแล้วก็บอกวิธีการไว้หมดแล้ว ที่จะก่อตั้ง ศูนย์พัฒนาศิลปะและวิทยาการทั้งปวง เครื่องมือพัฒนาคนที่ได้ผล ชุมชนโครงข่ายพลังดีและกองทุน ที่จะไปส่งเสริมสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นในสังคมไทยเช่น smart home smart farm ระบบครบวงจรพึ่งพาตนเอง คือพึ่งพากันเองในชุมชนสังคมนะครับ สามารถดึงทรัพย์จากพระอาทิตย์เนี่ยมาใช้ได้อย่างหลากหลายและสร้างสรรค์ จะมีกิจการที่ดีมีบริษัทที่ดีเกิดขึ้น จะมีการท่องเที่ยวที่ดีเกิดขึ้น ทั้งหมดไม่ต้องเชื่อผมนะครับ เพราะว่าคนนี่แหละ ที่ทำสมาร์ทโฟน ที่ทำ ปัญญาประดิษฐ์ ที่สร้างสรรค์สิ่งต่างๆทั้งที่เป็นรูปธรรมและนามธรรมให้เกิดขึ้นในสังคมก็คนนี่แหละที่สร้างขึ้น แต่ผมบอกว่า ถ้าลองบันได3ขั้น นะครับไปทีละขั้นทีละขั้นเนี่ย ทุกคนจะสามารถทำได้ผมไม่ได้บอกว่าให้ทุกคนไปลอง แต่ผมขอร้องว่าช่วยบอกต่อวิดีโอให้ผมหน่อยเพื่อจะมีใครไปลองครับ อยากให้เป็นเกิดจาก ความเต็มใจยินดีแปลว่าอะไรครับสามารถที่จะไปดูวิดีโอหมายเลข161 162 163ย้อนกลับไปดูวิดีโอหมายเลข159แล้วค่อยเลือกก็ได้ แต่สำคัญที่สุดก็คือขั้นหนึ่งนี่แหละ ที่ไปลองเองภูมิใจเอง แล้ว ริเริ่มอะไรบางอย่างเป็นพลังริเริ่มด้วยตนเองในแบบของท่านเองแปลว่าอะไรครับบางคนเนี่ย แค่ขั้นที่หนึ่งอย่างผมเนี่ยถามว่า ผมเป็นคนที่มีข้อเสียเยอะ มีวิบากกรรมเยอะ คิดและทำได้แค่นี้แหละ แต่อาจจะมีพวกเราหลายๆคน ที่ ทำได้อย่างสร้างสรรค์ มากกว่าที่ผมทำ ในรูปแบบที่หลากหลาย จึงขอร้องพึ่งพาเพื่ออะไรครับ ประเทศไทยมีเงินเยอะขึ้นคนไทยทยอยมีความสุขทยอยมีเงินเยอะขึ้นเกิดการพัฒนาในด้านต่างๆผมก็ได้รับประโยชน์ไปด้วย แต่การที่บางครั้งเนี่ย เราเจอสภาพที่สังคมมีปัญหา คนไม่เข้าถึงประสบการณ์ที่มันสำคัญ ประสบการณ์บางอย่างเนี่ยไม่ได้ส่งเสริมการพัฒนาสมองร่างกายและจิตใจไม่ได้ส่งเสริมการพัฒนาสมองแล้วเชื่อมโยงเข้าสู่ระบบประสาทที่ดี จนมีความรู้ความสามารถที่ดีเนี่ย มันก็น่าเสียดายถูกต้องไหมครับ ขอความกรุณาได้โปรด หยิบยื่นโอกาสนี้ให้กับ พวกเราชาวไทยนะครับพวกเราทุกคนว่าจะไปเริ่มต้นไหม แล้วมันง่ายกันเลยครับ ไปฝึกตื่นให้ดี นึกให้ดีจดแล้วทำลองทำต่อเนื่อง6 เดือน ลองไปทำมันบ้าง ถ้าติดใจ ทำต่อ โอเคครับขอบคุณมากเลยนะครับ